ดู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  อืมโดน อืมโดนโดน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะนะวันนี้ผมพามาหาเลาะยิงปลาครับไม่ได้เลาะหรอกผมพามายิงปลาในอ่างครับนี่ครับ นี่ครับเป็นอ่างแบบ อ่างหลังหมู่บ้านเอออ่างแบบสาธารณะอ่างหมู่บ้านนะครับแต่ว่าอยู่กลางป่านะ เขาไม่ได้ห่วงห้ามเท่าไหร่ครับเพราะให้หากินอยู่เดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาซุ่มนะครับไม่ได้มันวันนี้ไม่ได้มาเลาะครับ เดี๋ยววันนี้มาซุ่มกันดูว่าว่าผมจะได้ปลาไหมปลาช่อนเยอะมากนะครับในนี้ เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันครับไปไปลุยกัน วันนี้เอาปืนเบี้ยวมาครับ ไม้แบบนี้ต้องใช้พี่เบี้ยวคู่ใจครับ ได้แน่นอน ไป ไปซุ่มดูตามปากท่อนะนี่ครับปากท่อ จะขึ้นหรือเปล่านะ อ่างก็ไม่ค่อยใหญ่มากครับพอประมาณ ไป ตรงนี้จะเป็นทางน้ำไหลนะครับท่อ เนี่ยมันจะมารอเล่น หน้าท่อนี่ครับ นี่ครับตอครับ ตอไม้ที่เขาลอกทำทางใหม่นะ เขาเอามาวางมันจะมาซุ่มอยู่แถวนี้แหละครับ ไกลมากครับ อุ้ยลงไปแล้ว ตัวอย่างใหญ่เลยครับเมื่อกี้ หมดแต่มองไปทางอื่นนะลงไปเลย ตัวไม่ใหญ่ครับ ดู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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูครับดูดูดู ตัวไม่ใหญ่มากครับ โอ้ติดน้ำเนี่ยครับ เอายากเลยทีนี้ ติดน้ำต้นเล็บแมวครับ อือหือเดี๋ยวนะ ออกแล้วแล้ว อยู่ไหมนี่ อยู่ครับอยู่ พันแล้ว เอาติดข้างล่างอีก โอ้อยู่ยัง โอ้หลุด หลุดหรือยังนี่ โอ้ไม่ดิ้นเลยครับ อือหือ ต้องลงไปดูก่อน นัดแรก ตัวไม่ใหญ่แต่ได้ลงอีก อู้ อู้อยู่ครับอยู่อู้นึกว่าขาดแล้ว มามามาจะขาดแล้วนี่ จะขาดเนื้อแล้ว เฮ้ยมาแล้วครับ เกือบขาด ใสสวยอยู่ครับ มองในน้ำดูเล็กๆเองนะ ขึ้นมาก็ใหญ่อยู่ครับ ดีนะเปียกแต่ขาครับ เนี่ยจะขาดแล้ว โอเคครับใสสวยอยู่ สามสี่ขีดเนี่ยครับดึงจนเนื้อจะขาดแล้วนี่ โดนฝั่งนี้ ใสสวยครับไปลุยกันต่อครับมันๆ ปลามันยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่ครับ ต้องช่วงเที่ยงๆครับตอนนี้ก็ ยังเช้าๆอยู่นะ ปลามันยังไม่ขึ้นดีครับกำลัง เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอัปเดตนะ ไปลุยกันต่อครับย้ายมาก็เจอเลยครับตรงนี้ ไม่โดน โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ครับ อืม มันก็ใหญ่มาก ไว้ก่อน ลืมเปิดกล้อง ดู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  ลืมเปิดกล้องครับเปิดกล้องไม่ทัน มันอยู่ใต้น้ำด้วยนะ อู้ ไปช่อนครับไปช่อน เห็นแค่เงาเงาครับ อุ้ยก็จะโดนครับ <laughs> มามามาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไม่รู้ว่าใหญ่เล็กหรือใหญ่ครับเห็นแค่เงาเงายิงเลยครับ หันหน้าให้ด้วยนะ อู้ อู้ ไม่น่าจะใหญ่มากหรอก มามาขึ้นมา ขึ้นมา มา มา เฮ้ย ใส่เล็กนิดเดียว <laughs> โดนหางครับโดนหางอุ้ย สวยสวย แต้มที่สอง มาแล้วอู้ ไป มา ลุยกันต่อครับโอ้ยเมื่อกี้มันลืมเปิดกล้องครับเว้ยเปิดกล้องไม่ทันเสียดายมากเลยใสสวยเลยนะครับ ซุ่มตรงนี้ผมเห็นมันหลายรอบแล้ว มันจะขึ้นให้หรือเปล่านะ เพราะว่าผม ไม่ได้ยิงมันสักทีเลยครับไซส์สวยอยู่ไซส์รุ่นเดียวกันครับ เรียนมาขึ้นต้นนี้ดีกว่าครับกฐินนรงค์ มันป่าไม่ขึ้นเฝ้าได้สักพักละ เนี่ยมาขึ้นต้นนี้ดูกัน ต้นนี้จะเหมาะเลยครับ เหมาะมาก อยู่ที่ปลามันจะขึ้นให้หรือเปล่านะ ไป ดีเลยครับพอดีเลย แจ่มเลยครับ ไป ซูมกัน ดูว่าไฟจะได้ยิงไหม นั่งมาได้สักพักแล้วครับเจอแต่ไซส์เล็กๆเลยนะ วันนี้ไม่ค่อยเห็นตัวใหญ่เลยครับ แดดก็ออกดีครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยขึ้นเลยไซส์โลนะ หาตัวยากมากครับ ถ้ามาเจอแล้วก็ย้ายซุ่มขึ้นตามต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ เผื่อจะเจอฟลุกเจอตัวใหญ่ๆนะครับ มา ขึ้นขึ้นลงลงต้นไม้นี่แหละครับ <laughs> ขึ้นลงลงต้นไม้ไปไปมามา จุดนี้ก็เหมาะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นให้หรือเปล่านะไม้ เหมาะ เดี๋ยวเราดูปลาขึ้น น้ำมันหยุดไหลแล้วครับฝั่งนี้ปกติถ้าน้ำไหลปลาขึ้นมาตรงนี้ครับเยอะ โยนหินไปเจอแต่ไซส์นิ้วโป้งเลยครับขึ้น นู่นครับฝั่งนู้นนะ สองสามตัวเลยครับไซส์นิ้วโป้ง ไซส์ใหญ่ไม่ขึ้นเลยโอ้โห โยนหินเรียกปลาใหญ่ปลาใหญ่ไม่ขึ้นครับ ขึ้นแต่ปลาเล็กนะปลาช่อนครับ วัยวัยกำลัง สงสัยขี้สงสัยครับ แต่ไซส์ใหญ่ๆมันน่าจะเริ่มรู้แล้ว เดี๋ยวเราก็ย้ายจุดไปเรื่อยๆครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ ไม่ใหญ่มากครับ นึกว่าตัวใหญ่นะ อืมโดนอืมโดน โดนแล้วครับโดนโดนโดน อืมตัวไม่ใหญ่มากหรอกครับ เออสวยๆครับสวยๆดึงแล้วดึงแล้วอู้ อุ้ยขาดหรือยังนี่อุ้ยยัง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  ตัวไม่ใหญ่ครับ พรานอันมาเจอแต่ตัวใหญ่ๆครับผมเจอแต่ไซส์แบบ ไซส์ขีดนะมาพรานอันเจอแต่ไซส์โล <laughs> นะครับ ไม่ใหญ่มากครับแต่เก็บไว้ก่อนครับ ขึ้นมา ลากเหมือนปลาใหญ่ครับแต่มันไม่ใหญ่นะ อือ นี่ หันข้างให้นะ ขึ้นจิบครับมันมันกำลังจะขึ้นจิบครับ จิบปุ๊บยิงเลยครับ เห็นไหมมา สวยๆอยู่ครับสวยๆไม่เล็กเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ในน้ำดูเล็กๆเองครับโอ้โหดูขึ้นมาก็ไซส์สวยอยู่นะครับ เนี่ยปลามันเริ่มเป็นแผลแล้วครับอากาศหนาวๆนะ โอเคครับไปลุยกันต่อครับ มันหมาน ไป เอาปลามาเก็บแล้วก็เดินต่อครับ นี่ครับ เอาถุงไปด้วยมันมันจะไม่หมานครับ ต้องเอาถุงไว้อยู่นี่ <laughs> ไป เดินไปเลาะขึ้นดูฝั่งนู้นนะครับ ปลานิลเล็กครับ โอ้โหท้องยางป่องเลยนะ ไม่รู้กินอะไรมาอิ่ม ตัวไม่ใหญ่ครับถ้าสามสี่นิ้วผมเอาอยู่ครับเอาไปทอดกรอบ แต่ตัวนี้เล็กไป ปล่อยมันไว้ก่อนให้มันโตนะถ้ามันยังไม่โดนตะข่ายเขา โอ้ยเสียดายครับ มอไซค์มาพอดีครับมันตกใจ <laughs> อู้ใส่สวยเลยนะเมื่อกี้ โดนไหม อืมไม่โดน อืมเสียดาย ตัวไม่ใหญ่ครับ ขึ้นมาขึ้นมา ครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ มันไม่ยอมขึ้นมานะ ขึ้นมาขึ้นมา มันไม่ยอมขึ้นครับ นั่น หันซ้ายหันขวาอยู่ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ขึ้นนะ เดี๋ยวเราตัวใหญ่ขึ้น อืมโดนโดน โดน โดนโดนโดน โดนโดน โอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว สวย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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มา ดีนะมายิงตัวเล็กครับเมื่อกี้อือหือ ลึกมากลึกเป็นศอกเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ใสสวยอยู่ครับตัวนี้ เฮ้ย ต้องลงไปเอาครับ ไม่รู้โดนตรงไหนนะ ไม่กล้าดึงแรงนะครับ ไม่กล้าดึงแรง มาค่อยๆมา นี่ครับ อุ้ยโดนนิดเดียวเองอะ โดนแค่เงี้ยง เงี้ยงเดียว เกือบหลุดแล้ว เปียกหมดครับ นี่ เฮ้ย อืม เกือบไม่อยู่ โอ้ยเปียกหมด เปียกหมด เออ มาแล้ว โอ้ยลึกเป็นศอก นึกว่าจะไม่โดนเมื่อกี้ มันมาแล้วครับ ไหนของพานั้นนะ กินแล้ว โอ้ยตัวหนึ่งกินจอยแล้วตัวหนึ่งพอเลยกลับบ้านได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับเกือบสองได้ครับ ไป เฮ้ยไม่ได้เอาแต่ช่างมาครับวันนี้ โอ้ย ผมเห็นมันขึ้นรอบหนึ่งแล้วครับ ผมยิงตรงนี้มันไม่โดนนะ ทีนี้ผมเห็นในเท่าไข่ไก่ผมว่าผมจะยิง ตอนนี้มันว่ายมาครับเห็นเงาเงา น้ำลึกมากเป็นศอกเลยครับ ผมเผื่อเป็นศอกแล้วนะ ดูครับโดนเฉียดๆนะ สุดยอดเลย มาครับพี่นะนะ โอ้ ตอนแรกผมว่าผมจะกลับบ้านนะครับผมจะกลับไปกินข้าวนะเพราะว่าได้ มันบ่ายๆแล้วเนาะ ลอยเลยลองมาซุ่มดูตรงต้นที่ผมยิงตัวแรกเลยครับเมื่อเช้าครับที่ผมยิงได้ตัวแรกเลยนะตรงนี้แหละ ตรงนี้ครับตัวแรกนะที่ผมยิง ทีนี้ผมก็กลับมาครับรอบบ่ายผมวนจากอ้อมสระนะจะเดินไปหารถมอเตอร์ไซค์ จะกลับครับพอดีครับขึ้นมาเลยครับนี่ อือหือดูแขนผมนะ ดูฝ่ามือผมนะครับ ไม่เล็กนะครับนี่ อู้ใหญ่มาก แก้มือได้สำเร็จครับ หลังจากที่ยิงตัวใหญ่ไม่ค่อยโดน <laughs> อู้เยี่ยมครับเยี่ยม <laughs> ชมตัวเองหน่อยครับ โอ้ยตื่นเต้นครับดีใจครับ นานๆจะได้ใหญ่ไซส์ใหญ่นะครับอู้ไปเดี๋ยวเราไป เอาไปใส่ถุงกันครับไป ไป เอาปลาไปเก็บก่อนครับโอ้เดินนู่นครับมอเตอร์ไซค์จอดไว้นู่นเดินอ้อมนู่นแล้วครับ อ้อมอ้อมมาเรื่อยๆอ้อมมาเรื่อยๆครับยิงได้ก็ เอาไปใส่ถุงครับไม่ไม่ต้องถือถุงมาครับ เดี๋ยวมันจะไม่หมานครับต้องถือถุงไว้เอาไว้กับรถ <laughs> เก็บถุงไว้กับรถครับ ค่อยเดินมา โอ้ยเหนื่อยมากเลยครับกลัวแต่จะมันจะหลุดนะเพราะว่ามันเหลือแง่งเดียวด้วยนะเมื่อกี้ เหลือแง่งเดียวด้วยโอ้ใหญ่มากๆ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับพี่ๆนะนะตอนนี้เรามาสรุปผลงานกันครับ วันนี้ได้ผลงานมาสี่แต้มครับมีไม่ได้ช็อตยิงอยู่ตัวหนึ่งครับ อีกสามตัวได้ช็อตยิงอยู่ครับไป มาชมผลงานกันครับ มีหมานครับหมานไซส์ใหญ่นะมันจะไซส์สวยๆครับ ไซส์สวยๆเลยนะ เทให้ดูเลยครับ นี่ครับ ไซส์อ้วนๆเลยครับบิ๊กๆเลย นี่ครับ ปลาอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะครับ หืมนี่ครับสี่แต้มครับ ใหญ่มากๆสวยๆเลยครับนี่ โอ้ สี่แต้มก็ถือว่าคุ้มครับผมออกมาตอน สิบโมงกว่าๆตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะ สองสามชั่วโมงครับได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ขนาดผมยิงพลาดไปเยอะด้วยนะนี่ ถ้ามายิงพลาดเนี่ยน่าจะได้หมานกว่านี้ครับโอเคครับพี่ๆนะนะวันนี้หมานแล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดตามวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ